สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ วิธีการทำนัดนะครับ สมมติว่าเราจะ เราจะนัด หมายกับเพื่อนนัดประชุมนัดอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Gmail นะครับ มี Gmail วิธีการทำนัด นี่เราเลื่อนเลื่อนเมาส์มามาทางขวาตรงนี้มันจะมีปฏิทินนี้นะครับ ปฏิทินตรงเนี้ย แล้วเราก็กด ปุ๊บเข้าไปตรงปฏิทินนะครับ แล้วเราก็มากดเลือกวันที่เราจะนัดนะครับ สมมุติสมมุติว่าเราจะนัดเพื่อน นัดเพื่อนวันไหนดีนะวันวันที่สิบสี่นี่ก็ได้ครับอ่าสิบสี่เดี๋ยวขยายเดี๋ยวขยายกว้างนิดนึง นี่สมมติว่า วันที่สิบสี่นะครับอ่านี่ สิบสี่สิบสี่เราจะนัดเพื่อนสักสิบโมงอย่างเงี้ย ด้านเนี้ยจะเป็นเวลานะครับนี่แปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบโมงเราก็กดปึ้งเข้าไปเลย แล้วทีนี้เขาก็ ให้พิมพ์ว่าเราจะนัดอะไร ประชุม หนึ่งสองสามประชุมแบบ ประชุมอะไรก็ได้นะครับพิมพ์แบบเนี่ยเรามีเรื่องอะไรเราก็ประชุมปุ๊บ แล้วก็ ทีนี้เราจะเอานัดเนี่ยส่งให้เพื่อนเลยอะเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นเวลาเนี่ยเราก็นัด ตั้งแต่สิบโมงจนถึง ถึงเท่าไหร่ดีถึงเที่ยงอ่าถึงเที่ยงแล้วกัน ส่วนตรงนี้ ตลอดวันไหมก็ไม่ตลอดวันนะครับเพราะเรานัดแค่สองชั่วโมงเองส่วนตรงนี้มันจะมันสามารถติ๊กได้ว่าเราจะให้มันเกิดซ้ำได้ไหม นี่เกิดซ้ำรายวัน เกิดซ้ำรายสัปดาห์ก็คือภายทุกวันเสาร์จะนัดทุกเสาร์อะไรเงี้ยสมมติ นัดรายเดือนก็ ทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนก็สามารถตั้งได้นะครับแต่อันเนี้ยเราก็ไม่ได้ติ๊กอะไร ส่วนเราจะนัดใครบ้างเราก็ส่ง ไปหาเพื่อนนะครับ สมมติเราเรามีเมลเพื่อนอยู่แล้วนะครับนี่ เราก็เลือกไปนะครับแอดจะส่งให้ใครเราก็เลือกเมลคนนั้นนะครับ นี่นี่ส่งทำนัดเพื่อนเอาผมลองส่งสักสองคนแล้วกันเอาสามคนนะครับเอา ทีเนี้ยมันจะมีพอลั่นด้านล่างเนี่ยมันจะมีแบบ นัดประชุมผ่านผ่านมีตไหมหมายถึงประชุมออนไลน์อะไรเนี่ยครับถ้าประชุมออนไลน์ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยแต่สมมติถ้าเราจะนัดเจอ ไม่ได้ประชุมออนไลน์ตรงนี้เราก็ปิดไปนะครับแล้วก็สถานที่ เราก็พิมพ์เลยที่ไหน นี่ เมกะบางนากิฟตึงเข้าไปนะครับขึ้น แล้วก็ข้อความ นี่เราก็สามารถพิมพ์ข้อความไปได้นะครับ นัดเจอ กันที่ร้าน จุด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 ร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับพิมพ์ไป และทีเนี้ยตรงเนี้ยมันว่าการแจ้งเตือนนะครับเขาจะแจ้งเตือนก่อนสามสิบนาทีหรือเราสามารถเพิ่มก็ได้สมมติเพิ่มไปนะครับการลืม ตรงนี้เราก็เพิ่มเข้าไปอีกก่อนหนึ่งวันอ่า ให้แจ้งเตือนแบบ ก่อนนัดหมายอ่ะหนึ่งวันแล้วก็ พอจะถึงเวลานัดหมายอีกสามสิบนาทีเขาก็จะแจ้งให้เราอีกครั้งหนึ่ง ก็แค่นี้นะครับพอเสร็จแล้วก็กดบันทึก เปิง พอบันทึกเสร็จก็ ส่ง จบเลย นี่นะครับเป็นการ นัดหมายผ่าน ผ่านทางปฏิทินของ Gmail นะครับ ตัวเนี้ยแล้วพอพอถึงกำหนดมันก็จะแจ้งตามที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคครับวันนี้มาแนะนำแค่นี้ครับขอบคุณครับ